สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติที่มาคริสตจักรเป็นครั้งแรก ข้าพเจ้าชื่อณัฐฐา รัตนภานุ วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระพรที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักษาพระสัญญา ข้าพเจ้ามีครอบครัว มีลูกชายหนึ่งคน ตลอดเวลา 23 ปีที่ข้าพเจ้าแต่งงานมา ข้าพเจ้าทำหน้าที่เป็นแม่บ้านคอยดูแลลูกและปฏิบัติสามีมาตลอด ไม่เคยออกไปทำงานนอกบ้านเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ไม่เคยคบค้าสมาคมกับใครเหมือนในชีวิตนี้มีแค่ครอบครัว ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใครเลยแต่สามีของข้าพเจ้าก็ไปทำงานนอกบ้านที่เขาจะหารายได้มาดูแลครอบครัว เมื่อ 13 ปีที่แล้วเนี่ยข้าพเจ้าได้มารู้จักพระเจ้า ผ่านทางญาติของข้าพเจ้าคนหนึ่งที่อยู่ต่างจังหวัด ในเวลานั้นแม้เป็นเวลาต้นๆของการเป็นคริสเตียนข้าพเจ้าก็ได้มีโอกาสได้ไปร่วมรับใช้กับพี่น้องที่นั่น ด้วยความตื่นเต้นร้อนรนกับการที่เราเคยอยู่โลกแคบๆที่ไม่เคยจะรู้จักใครไม่ค่อยคบค้าสมาคมกับใครแต่ได้ไปสัมผัสกับพี่น้องคริสเตียน พี่น้องคริสเตียนที่นั่นเขาให้ความรักกับเรา ทำให้ข้าพเจ้าบอกว่าเหมือนกับว่าในโลกนี้ยังมีคนอย่างนี้ที่เขารักเราเราเคยแต่เจอสังคมข้างนอกที่เขาดูถูกเหยียดหยามเรา ก็อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การที่เราได้มารู้จักพระเจ้านะคะ ข้าพเจ้าตั้งใจว่า ถ้าข้าพเจ้ากลับไปกรุงเทพข้าพเจ้าก็จะเดินติดตามพระเจ้าต่อไปแล้วก็จะอยากมีส่วนปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเพิ่มขึ้น 2-3 ปีที่ผ่านมาสามีข้าพเจ้าต้องเผชิญปัญหาเศรษฐกิจอย่างรุนแรง สามีข้าพเจ้า ก็ต้องลดค่าใช้จ่ายต่างๆที่เคยให้ข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้า ก็อยากจะหารายได้พิเศษโดยการที่ต้องออกไปทำงานไปขายของที่ตลาดเพราะข้าพเจ้าเป็นคนชอบทำอาหารมากก็คิดว่าการที่เราถนัดเรื่องนี้อาจจะหารายได้เพื่อที่จะมาเป็นค่าใช้จ่ายในการที่เราจะไปโบสถ์ในการที่เราจะไป ร่วมกิจกรรมต่างๆที่คริสตจักรจัดขึ้น แต่พี่น้องข้าพเจ้าก็ไม่สามารถทำได้นานเพราะว่าพอเริ่มทำได้ไม่เท่าไหร่ อาการเจ็บป่วยของข้าพเจ้าก็แขนแบบมันบวมแล้วก็แขนแข็งมากแบบเหมือนกับข้าวเฝือกเลยค่ะแล้วข้อมือก็อักเสบมือก็บวมไม่สามารถทำอาหารขายได้ข้าพเจ้าก็ทดลองทำหลายหนก็ไม่สามารถทำได้อีกข้าพเจ้าก็เลยเลิกขาย แล้วก็เมื่อปีที่ผ่านมาสามีข้าพเจ้า มีความจำเป็นที่จะต้อง ขายบ้าน ที่เราอาศัยอยู่ เป็นบ้านหลังแรกของชีวิต ข้าพเจ้ารู้สึกแบบ ก็เสียดายแล้วเราก็ต้องไปอาศัยอยู่ที่บ้านพ่อแม่สามี มันก็ยิ่งได้รับความกดดันเพิ่มขึ้นมากขึ้น ข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือครอบครัวด้วยกันที่อยากจะทำงานแต่พี่น้องคะในเวลานั้นข้าพเจ้าอายุได้49ปีมันเป็นความยากลำบากมากกับการที่ เราจะไปเริ่มต้นหางานทำแต่ข้าพเจ้าเองก็ คิดว่าถ้าเราพึ่งพาพระเจ้าพระเจ้าก็จะดูแล ข้าพเจ้าทำในส่วนของข้าพเจ้าอย่างเต็มที่ ในการที่ ได้มีโอกาสได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในการติดตามพระเจ้าในการที่ได้รับทำงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้นำข้าพเจ้าก็ทำอย่างเต็มที่ และข้าพเจ้าก็พบว่า พระเจ้าจัดเตรียมงานให้กับข้าพเจ้าเป็นอาชีพที่ข้าพเจ้าไม่เคยรู้จักเป็นอาชีพที่ข้าพเจ้าไม่เคยสัมผัส แต่มันเป็นอาชีพที่พระเจ้าจัดสรรจัดเตรียมให้กับข้าพเจ้าจริงๆข้าพเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าประทานอาชีพนี้ให้กับข้าพเจ้าโดยผ่านทางญาติของสามีคนหนึ่ง เขาจะเปิดร้านนวด เขาก็มาติดต่อข้าพเจ้าว่าให้ข้าพเจ้าเนี่ยไปเรียนนวด เพื่อที่จะมาทำงานที่ร้านเขาแล้วก็ดูแลกิจการร้านให้เขา แต่พี่น้องคะข้าพเจ้าก็ เราไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้ขนาดอาหารที่เราคิดว่าเราทำแบบถนัดแล้วก็มีความชำนาญในเรื่องนั้นข้าพเจ้าก็ยังไม่สามารถทำได้แล้วมันจะเป็นไปได้หรือที่เราจะมา ทำการนวดคนอื่นที่ข้อมือก็ยังเจ็บอยู่ แต่ข้าพเจ้ามีความเชื่อว่าถ้าเป็นอาชีพที่พระเจ้าจัดสรรจัดเตรียมให้พระเจ้ารับรองให้ข้าพเจ้าทำได้แน่ ข้าพเจ้าตอบตกลงแล้วข้าพเจ้าก็ หาที่เรียนขอบคุณพระเจ้าค่ะที่มีพี่น้องคริสเตียนที่เขาเปิดร้านนวด นาราดาเป็นร้านนวดแผนไทยที่เขาเป็นอาจารย์สอนนวดแล้วเขาก็ สามารถออกใบประกาศ ให้เราได้หลังจากที่เราจบหลักสูตรแล้วเนี่ยสามารถที่จะไปประกอบอาชีพทางด้านนี้ได้เลย ข้าพเจ้าตั้งใจเรียนอย่างดีแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่เกิดการอัศจรรย์กับชีวิตข้าพเจ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือข้อมือที่เราเคยเจ็บตอนที่เราทำอาหารขายใช่ไหมคะ แต่ตอนที่ข้าพเจ้าเรียนนวดเนี่ย มันไม่มีอาการนั้นเกิดขึ้นเลย แล้วข้าพเจ้าสามารถที่ ทำการเรียนนวดเนี่ยจนสำเร็จได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไปทำงานที่ร้าน การทำงานครั้งแรกในชีวิตข้าพเจ้ารู้สึกประหม่ารู้สึกแบบความเกรงกับการที่เราจะต้องลงมือนวดลูกค้าคนแรก ข้าพเจ้าแบบขอพระเจ้าอธิษฐานข้าพเจ้าว่าขอพระเจ้าช่วยเหลือดูแลเขาขอพระเจ้าปกป้องเขาด้วยเพราะข้าพเจ้าก็เกรงในการที่ถ้าเรานวดไปเนี่ยการนวดเนี่ยถ้าผิดเส้นผิดอะไรเนี่ยเขาอาจจะได้รับ อันตรายได้ข้าพเจ้าอธิษฐานไปแล้วก็นวดไป แต่ขอบคุณพระเจ้าค่ะพี่น้องลูกค้าคนแรกอ่ะเขาก็อยู่รอดปลอดภัยโดยการที่เขาสามารถเดินกลับไปบ้านได้แล้วเขาก็อาการที่เขาปวดเมื่อยอะไรเขาก็หายข้าพเจ้ามีความมั่นใจมากขึ้นว่าถ้าพระเจ้าอยู่กับเราเราสามารถทำได้ทุกอย่าง แม้เราไม่ได้ชำนาญตอนนี้ถ้าเกิดใครต้องการนวดอ่ะมาได้เลยข้าพเจ้าไม่กลัวแล้วเพราะพระเจ้าอยู่กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรง รักษาพระสัญญา เหมือนหนังพระวจนะตอนหนึ่งที่ข้าพเจ้ายึดถือมาตลอดในมัทธิวบทที่6ข้อ33แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ ข้าพเจ้ารู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ข้าพเจ้าอายุ50ปี พระเจ้ามาเติมเต็มในสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่มีคืออาชีพที่ข้าพเจ้าสามารถ มีรายได้ช่วยเหลือครอบครัวได้ด้วย และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือข้าพเจ้าสามารถจัดสรรเวลาในการที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าได้มากกว่าเดิมอีก แม้อายุเราจะเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเลยค่ะพี่น้อง แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้ามากจริงๆก็คือเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้รับการอวยพรจากพระเจ้าโดยข้าพเจ้าได้รับมรดก บ้านหนึ่งหลังแล้วก็ที่ดิน1แปลง มีเนื้อที่2 ไร่66 ตารางวา ซึ่งข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าจริงๆแม้ดูว่า ข้าพเจ้าต้องสูญเสียบ้านต้องขายบ้านเป็นบ้านที่เรารู้สึกผูกพันเป็นบ้านหลังแรกในชีวิต แต่พระเจ้าก็อวยพรบ้านหลังใหม่ให้กับข้าพเจ้าแถมยังมีที่ดินเพิ่มมาอีกมันสิ่งที่เราสูญเสียไปแต่พระเจ้าเพิ่มเติมให้กับเราค่ะ อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะพี่น้อง ไม่ว่าชีวิตเราจะต้องเผชิญปัญหาใดๆก็ตามแม้ตอนนั้นเหมือนทางตันของชีวิต แต่พระเจ้ามาช่วยเหลือเราได้ อยากจะหนุนใจว่าการที่เราเดินติดตามพระเจ้าพระองค์ไม่ทอดทิ้งเราค่ะพระองค์จะดูแลและเพิ่มเติมในสิ่งที่เรา ขาดพระองค์จะเพิ่มเติมให้กับเรา และอยากจะหนุนใจแขกผู้มีเกียรติที่มาคริสตจักรเป็นครั้งแรก พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์เสมอ แม้ว่าท่านจะต้องเผชิญปัญหาความทุกข์ยากอุปสรรคต่างๆใดๆที่ไม่สามารถที่จะมีทางออกหรือแก้ไขได้นั้น พระเจ้าเป็นคำตอบทุกสิ่งค่ะพระองค์จะเพิ่มเติมพระองค์จะช่วยเหลือท่านพระองค์จะประทานสันติสุขที่แท้จริงให้กับท่าน เพียงแค่ท่านเชื่อและวางใจพระองค์เพียงแค่ท่านเปิดใจออกยอมรับพระองค์มาเป็นพระผู้ช่วยในชีวิตของท่านท่านก็จะได้รับประสบการณ์ที่ตื่นเต้นเหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าได้รับได้สัมผัสกับพระเจ้าและขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือให้ทุกท่านนั้นได้มีสันติสุขที่มาจากพระเจ้าอย่างแท้จริง ขอพระเจ้าดูแลท่านทั้งหลายนะคะขอบคุณค่ะ แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่า นี้ให้
Who holds the heavens in his hands? Who made the stars by the word?